มาช่วยกันทำลงพุทธศาสนาไว้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับ คลิปนี้ผม จะพาทุกท่านมาที่พุทธอุทยานอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ท่านยังอยู่ในช่วง นครพนมเมืองธรรมะนะครับตรงนี้เป็นพุทธอุทยานนะครับ หลวงปู่คำพันธ์ตรงด้านนี้นะครับจะมีสมเด็จองค์ปฐมแล้วก็รูปหลวงปู่คำพันธ์อยู่ด้านบนเป็นศาลานะครับแล้วก็อยู่ตรงกลางน้ำเชื่อมตรงไปถึงตรงกลางน้ำได้ อันนี้อยู่ริมถนนนะฮะทางไปวัดหลวงปู่คำพันธ์หรือวัดธาตุมหาชัยนั่นเอง ก่อนที่จะถึงนะครับถ้ามาจากทางนครพนม หรือถ้าออกจากทางวัดก็ทางผ่านเหมือนกันนะฮะ ด้านนี้ก็ เป็นพระพิฆเนศนะครับแล้วก็หนู นะฮะสัตว์พาหนะพระพิฆเนศนะครับ ทางด้านนี้ เป็น พระอินทร์ทรง ช้างสามเศียรนะครับ ใหญ่ครับมองจากถนนนี่สวยนะครับสวยมากครับเพราะว่าเรามองไกลๆแล้วจะสวยฮะ และที่สำคัญเลยที่ดังๆเลยของหลวงปู่คำพันธ์นะครับก็จะเป็นเครื่องรางของขลัง เช่น พญานาคเกี้ยวครับ ผมก็มีองค์หนึ่งเพื่อนก็มีองค์หนึ่งเนาะ นี่นะครับพญานาคเกี้ยวครับ ตรงด้านนี้นะครับ ดังมากครับพญานาคเกี้ยวของหลวงปู่คำพันธ์นะฮะ คือผมพูดประสบการณ์ให้ฟังเลยนะผมอ่ะ มีพญานาคเกี้ยวหลวงปู่คำพันธ์น่ะเงินจะไหลเข้าไหลเข้านะครับ เผอิญวันนั้นเพื่อน ขอยืมพญานาคเกี้ยวไปอาทิตย์เดียวตังผมไม่มีเลย ตรงด้านนี้ก็เป็น กุฏิพระนะครับ กุฏิสงฆ์นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นศาลา กิจกรรมทางสงฆ์ครับด้านหน้าก็เป็น รูปหลวงปู่คำพันธ์นะครับ พื้นที่วัดร่มเย็นครับต้นไม้เพียบครับ อันนี้เป็นอุทยานพุทธอุทยานนะครับ ท่านที่ผ่านมาก็แวะได้นะครับอยู่ริมถนนเลยนะฮะทางไปวัดธาตุมหาชัยครับ คลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเองนะครับเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการลงคลิปวิดีโอครั้งต่อไปของพวกผมนะครับพวกผมตั้งใจทำนะ ทุกคนเลยตั้งใจทำให้ทุกท่านได้ชมได้ดูว่าเมืองไทยมีที่เที่ยวที่ทำบุญที่อะไรให้เยอะแยะเลยแล้วก็เน้นหนักๆเลยก็คือจังหวัดนครพนมมีที่ให้ท่านมาร่วมทำบุญเยอะครับ มาช่วยกันทำลงพุทธศาสนาไว้ครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ